สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับจีน่าศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ วันนี้อยู่กับจีน่าทั้ง สอง คันเลย วันนี้จีน่าพามาชมทาง Mazda บี ที ห้าสิบ Pro แล้วก็ตัว Mitsubishi นะคะ ซึ่งวันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นแบรนด์รองแล้วกันนะคะ ทั้ง สอง คันนี้ ใครชอบยินหยางคันไหน ใครชอบสีขาวหรือว่าสีดำมาหาคำตอบกันค่ะ อีกทั้งวันนี้จีน่าให้ส่วนลดสูงสุดถึง สามหมื่น บาทกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ ฝั่งแรกกันเลยดีกว่า นั่นคือเป็นฝั่งของ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro สีดำกันนะคะ ซึ่งคันนี้ที่บอกเลยว่าสวยมาก แล้วก็ลดสูงสุดถึง สามหมื่น เลย เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยน่าจะถูกใจกับ budget กันแน่นอนค่ะ Mazda นะคะเป็นสไตล์ที่เรียกได้ว่าลงตัวมากในเรื่องของอ่านิยามของเขานั่นคือกระบะอเนกประสงค์ที่ลงตัวมากๆกับ Mazda นะคะ อีกทั้งมีในเรื่องของการประหยัดน้ำมันเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะ ซึ่งคันนี้ใหม่มากๆอ่าเดี๋ยวเราตรวจเช็คให้มากกว่า สองร้อยยี่สิบ จุดทั่วคันรถนะคะ แล้วก็คันนี้เป็นปี สองพันสิบสาม นั่นเองค่ะ ราคาจีน่าให้ไปเลยเพียงแค่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ โอเค มาดู detail กันค่ะ ไม่เจาะลึกนะคะคันนี้ ซึ่งเรียกว่าวิ่งน้อยมากปี สองพันสิบสาม จริง แต่คันนี้วิ่งไม่ถึงแสนโลนะคะ เดี๋ยวจีน่าเปิดดูภายในห้องโดยสารให้นิดหนึ่ง ห้องโดยสารนะคะ มีความกว้างสบายนะคะ แล้วก็ในส่วนของห้องโดยสารคือเอาเรียกได้ว่าเดิมๆทั้งลำเลยนะคะ แล้วก็อีกทั้งเห็นตรงถุงซีลไหม ถุงซีลนี่บอกเลยว่ายังใหม่อยู่เลยนะคะ เดิมทั้งลำไม่มีชนพลิกคว่ำทำสีแน่นอน รับประกันหลังการขายให้นานสูงสุด สอง ปี อย่าเพิ่งตัดสินใจค่ะจีน่ามีอีกหนึ่งคันให้เลือกให้เล่นกันเดี๋ยวไปค่ะ มาอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ฝั่งสีขาวนะคะ MITSUBISHI TRITON ค่ะ คันนี้ปี สองพันสิบสี่ คันนี้ใหม่เหมือนกันเลย ทุกคนคะบอกบอกว่าทั้งสองคันนี้เนี่ยเขามีสาวกของเขานะ ใครชอบ Mazda ก็ Mazda เลย หรือใครชอบอ่ามิตซูเนี่ยก็สาวกมิตซูกันมาเต็มเลย ใครสาวกอะไรบ้างพิมพ์มาบอกกันหน่อยค่ะ ซึ่งคันนี้เองรถเยอะเหมือนกันนะคะ จัดไปคันนี้เหลือเพียงแค่สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะมิตซูนะคะ หรือว่าใครที่กำลังอยากได้รถยนต์ที่เน้นใช้งานประหยัดน้ำมัน สมรรถนะดีนะคะ โอเคเลย เรามีรับประกันหลังการขายให้ แล้วก็มีช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นออกรถที่นี่ไปคุ้มแน่นอนเครดิตดีออกรถร้อยเดียวค่ะ แล้วก็รับตี turn ด้วยนะคะ ใครมีรถรุ่นไหนเข้ามา turn กันได้เลยนะคะ มีทั้งหมด สี่ สาขาไม่ได้มีเพียงแค่ สอง คันนี้เท่านั้น มีมากกว่า สองร้อย คันให้ท่านเลือกค่ะ ออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ ทุกเครดิต เอกสารน้อยค่ะ ยิ่ง เครดิตดี ออกรถร้อยเดียว แล้วก็ใช้บัตรประชาชนใบเดียวในการออกรถนะคะ ตอนนี้เนี่ยดูกันจบไปคร่าวๆแล้วนะคะ ใครที่ชอบฝั่งไหนมาคุยกันได้นะสำหรับห้องโดยสารของคันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรตาม step เลย ทั้งสองคันนะคะ เราเน้นสวยเดิมทั้งลำอยู่แล้ว ซื้อแต่รถสวยขายแต่รถสวยค่ะ พอที่นี่รถสวยคุยง่ายขายถูกค่ะ สนใจเข้ามาหาจีน่าได้เลยนะคะ ที่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ส่งรถฟรีทั่วประเทศค่ะไม่มีค่าใช้จ่าย วันนี้ใครสนใจคันไหนพิมพ์มาบอกใต้คอมเมนต์ค่ะ สวัสดีค่ะ